สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาตามตัวลาวพัฒนา ไม่เข้านะคะ มาที่23ด้วยกันเลย 23 32ด้วยกันเลย ฝั่งนี้ก็มา 0990 0990 เป็นตัวกลับเนาะ มาบนมาล่างมาด้วยกันเลย อย่างอันนี้ก็มาด้วยกันเหมือนกันเลย มาตามตัว ทำไม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาว แบ่งครึ่งไว้เนาะ <laughs> บ่อยครั้งเลยที่มันออกตัวที่เราบวกมา 31 96 85 9บวก1เรียกออกใกล้ๆกันนี่นะพี่ พันหน่วยสิบร้อยพัน บวกหน่วย บวก2 6บวก8เหมือนเดิม 9 10 11บวก5เป็น6 7ข้ามตัวเลขว่ะ เพราะว่ามันไม่มาเลยตัวกลางนี่มันไม่ค่อยมา มันก็มา2มา3 2 6 8ข้ามตัวเลขไปเลย6บวก8 4 5จับคู่คือ6 4 6 5 8 4 8 5ฝั่งนี้9บวก1ก็ได้0 1ตัวนี้9บวก1ก็ได้0 1เพิ่มเติมข้างบนเนาะ เพราะว่ามันคือกันไหล จับคู่ก็คือ0 1 0 <laughs> ข้ามเลยเนาะ 0 0 0 1 1 0 1 1 2 0 2 1เอาสามหางเลยฝั่งนี้เพราะว่า กันหลุด หลักร้อยเก้าตัวนี้แหละ 401 501 งวดที่แล้วผิดเลย หลักร้อยอะไรก็ไม่เข้าสักอย่างเลย เลขที่ออกก็คือ 8401 จบทางเดียวเลยถ้าเรารู้นะ มันว่างเลยเขียนไว้ 3 5 1 5 1 8 4 0 1 หน่วยสิบร้อยพันพันบวกหนึ่ง ใกล้ๆกันนะมันออก เงินไหลเลขแล้ว เลขไทยหมุนจนฟ้าปิ้น <laughs> แล้วก็ยังมาเหมือนเดิม8 บวก 1 บวก 2 4 บวก 8เหมือนเดิมนี่แหละที่เขียนผิดเลยค่ะ4 บวก 8 100 บวก 8นะคะที่จริง100 บวก 8เอาไป13เลยไม่ต้องบวกไม่ต้องเอา3ตัวเนาะ13อันที่จริงมันจะมี2อยู่ตรงนี้ไม่เอา มันเยอะ8 บวก 4เป็น12 นี่แหละ23นี่แหละ ที่เอาไว้ผิดแต่ผลลัพธ์มันถูกแต่มันผิดขอโทษขออภัย FC แก้ไขให้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าแก้ไขเองก็ต้องได้ลบคลิปทำไม8 9 9 0 1 8 บวก 1ก็เป็น90เหมือนเดิม จับคู่ก็คือ1 2 1 3 3 2 3 3เอา4หาง อันนี้ตัด อันนี้ไม่ต้องเอาเพิ่มตัวนี้ก็ได้เพราะว่ามันไม่ค่อยมา99 90 09 00 19 10 นี่ก็กลับกันเนาะ09 32หลักร้อยคิดว่า2กับ3มันผิดมันมาในตัวของมันเลย มันสลับขั้วเนาะ มันมาที่9 3 2 0 3 2ฝั่งนี้ จะมาที่09 32แม่นมากย้อนหลังอะ ทำไมย้อนหลังมันทำไมถึงเข้า น่าจะทำผิดก็ไม่ได้เอาลงเลยเนาะ ว่าเราบวกมามันเข้ามาปั๊บปั๊บพอจะเอาจริงมันไม่เข้า เฉย งึดไหล30 09 32 พัน บวกหน่วยบวก2คงที่ บวก8ฝั่งนี้พันบวก1หน่วย10ร้อยพันบวก1แล้วหมื่น บวก10บวกพันหมื่นบวกพัน ไม่ได้บวกเพิ่มเนาะ0บวก2ได้2 2บวก2ได้4 4 5ไม่เอา4 6เนาะ เพิ่มไป2แต้ม เพราะว่ามัน7มันไม่มาตัวกลางมันไม่มา9บวก8เป็น7 8จับคู่ก็คือ4 7 4 8 6 7 6 8เราไม่อาจรู้ได้ว่าออกตัวไหน0 0บวก1ได้1 2 3จะมาอีกไหม0บวก0ได้0 1ใกล้เคียงมาก จับคู่ก็คือ1 0 1 1 2 0 2 1 3 0 3 1มาใกล้ๆกันนี่แหละมาใกล้ๆเคียงกัน ฝั่งนี้เป็นบนเด้แต่มันมาออกล่าง เน้นไปที่ตัวนี้กับตัวนี้มันมาออกฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ออกมุมเก่าอะเนาะ มันมาออกมุมเดิม32 09นี่เปลี่ยนอยู่ 11 11 21 711 811 721 821 0มันลาแล้วบอกหรือว่ามันจะมาอีก 720 820เอาสอบสองด้วย ถ้าเบิ้ลตัวนี้ดิ ชอบก็จัดไปขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ ไปสองหาง ที่จะแถมอันนี้ก็กันไว้ได้ อันนี้ก็กันไว้ กันไว้เนาะสี่หางเอง ถ้าฝั่งนี้มันไม่ค่อยมานะคะตัวนี้ไม่ค่อยมาก็ถ้าไม่ชอบก็ตัดออกไป เพราะว่ามันไม่ค่อยมามันมาแค่สี่หางนี้เอง มันมาแค่สี่หางนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน มันจะมา01แล้วมันมา09แล้วมันจะกลับมา11แหละ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแค่ไปลุ้น6711 6820 1120ถ้าเลขมันมาอย่างนี้นะ6721 6810ถ้ามันจะมาอีก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ อันนี้ก็กันไว้ แคปไว้ลุ้นแคปไว้ลุ้นดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า